สวัสดีค่ะ ผู้ติดตาม Horalovers ทุกๆท่าน คลิปนี้แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกร เดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ค่ะ ดวงชะตาชาวลัคนามังกรนะคะ ยังอยู่ในอาการทรงๆ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก เนื่องด้วยดาวประจำตัวนี่นะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวใหญ่ เคลื่อนตัวช้า ถึงแม้จะเริ่มเดินหน้ามาแล้วตั้งแต่เดือนก่อน แต่ความที่เดินช้ามากๆ จึงยังเดินไม่พ้นช่วงจุดอับ ทั้งที่เดินทางมาแล้วตั้งหนึ่งเดือน ตำแหน่งก็ยังเกาะอยู่ที่หลังลัคนาเช่นเดิม ฉะนั้นอาการเบื่อหน่าย เซ็งๆ รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ผิดหวัง ท้อใจ ก็ยังคงอยู่กับชาวมังกรต่อไปค่ะ แถมเดือนนี้ชีวิตอาจมีความวุ่นวาย สับสน ขลุกขลัก เพิ่มขึ้น เพิ่มความรำคาญใจให้อีก อย่างไรก็ตาม คุณก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ ด้วยตำแหน่งดาวแบบนี้ ชาวมังกรมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ในชีวิตแบบไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อน ส่วนใครที่เกิดอาการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ถือว่าจบกันไป แต่ถ้าใครยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในชีวิต โอกาสนี้ก็จะยังอยู่ต่อไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนค่ะ แล้วก็จะหยุดไปช่วงหนึ่งเนื่องจากดาวจะแยกออกจากกัน แล้วดาวจะกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง นั่นหมายถึงโอกาสของการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มขึ้นอีกครั้งเป็นจังหวะที่สอง จะอยู่ช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะคะ ลุ้นกันไปค่ะ เรื่องงานการนะคะ งานการชาวมังกรสำหรับคนที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเข้ามา ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆ ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับความสุข เรื่องของเด็กๆ หรือธุรกิจออนไลน์จะได้ผลดีค่ะ ส่วนชาวมังกรที่ทำงานประจำมีโอกาสถูกโยกย้ายไปต่างถิ่น หรือถูกปรับเปลี่ยนเนื้องานใหม่ ซึ่งถ้ามีคำสั่งย้ายมานะคะ ให้ไปเลยค่ะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะคะ ดีค่ะ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำงานประจำ สิ่งที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะนะคะ ชาวมังกรที่เกิดวันพุธ ก็คือเรื่องของคำพูด คำจา เนื่องจากดาวพุธนะคะ ดาวเทพแห่งการสื่อสารนี้เดินถอยหน้าถอยหลังค่ะ ทำให้คำพูดมักมีอาการโลเลไม่มั่นคง ขาดความน่าเชื่อถือ จึงเป็นเหตุให้ลูกน้องบริวารไม่เชื่อฟัง ไม่เคารพ สั่งงานใครก็ไม่ทำค่ะ เอาละค่ะเงินทองรายได้นะคะ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็ดีอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีความคิดทันสมัยทันเหตุการณ์นะคะ รู้จักเอาเหตุการณ์มาหารายได้ ฉกฉวยโอกาสได้ดี ส่วนรายจ่ายมักก็จะหมดไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร เป็นลักษณะเสียครั้งละไม่มาก แต่เสียบ่อยๆ เสียเรื่อยๆ ทั้งที่จำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นค่ะ ความรักค่ะ ความรัก ความรักของชาวมังกรที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าลุ้นอยากได้บุตรก็ยังจะไม่ได้นะคะ ส่วนใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ขอให้เพิ่มเพิ่มความระมัดระวัง ดูแลให้เป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณกับคู่อาจต้องห่างไกลกัน ด้วยอาจต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารได้ด้วยค่ะ ส่วนคนโสด อ่า เดือนนี้ความรักยังไม่ราบรื่นนะคะ มีโอกาสผิดหวัง รวนเลหรือเลิกกัน หรือถูกหลอกให้เสียทั้งเงินและก็หัวใจ ฉะนั้นค่ะ หนุ่มๆสาวๆค่ะ เอาหัวใจใส่ลิ้นชักปิดให้สนิทไว้ก่อนดีไหมคะ เดือนหน้าค่อยแง้มออกมาใหม่ค่ะ แต่ถ้ารอนานขนาดนั้นไม่ไหวจริงๆ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ยี่สิบสี่ ตุลาเป็นต้นไป พอมีลุ้นค่ะ มีโอกาสสดชื่นนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ แม่หมอขอให้ชาวมังกรทุกท่านโชคดี ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ